เสียงปรบมือดังๆให้กับคณะวัวทีนี้เลยครับท่านสุรชัยล่องใจครับขอบคุณครับในการจัดแสดงให้เราดู
โพน้ำไทยนะครับไม่อยู่แล้วโพน้ำไทยเขา
ต่อไปนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้พบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็
เสียแล้วโพน้ำไทยนะครับก็ไม่ได้เห็นเลยวันผมก็ไม่ได้เห็น
เกษตรกรนะครับทุกๆจังหวัดที่มารวมตัวรอท่านขออนุญาตไมโครโฟนทางด้านซ้ายได้เลยครับ
ใช่โจน้ำตายครับโพน้ำไทยก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นนะครับ ผมยังไม่เห็นตัวจริงนะครับ ไม่ได้เห็นตัวจริง
และคณะรัฐมนตรีครับ
เห็นแต่ในรูปนะครับโพน้ำไทย ก็อยากจะไปถ่ายใกล้แต่ ว่าสื่อมวลชนมาเยอะนะครับก็มันจะไปบัง ท่านอื่นเขาก็พยายามจะอยู่ด้านขอบสนามนะครับ เพราะถ้าเข้าไปข้างในจะบังสื่อมวลชน เจ้าอื่นนะครับก็อยากให้เห็น
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีทุกท่านท่านรองนายกท่านรัฐมนตรี
เปิดงานครับ
ท่านแขกผู้มีเกียรติครับ
เปิดงานแล้วเปิดงานแล้วเปิดงานแล้ว
วันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมเดินทางมาตลอดตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันจันทร์วันที่ 4แล้วนะครับที่ได้ไปเยี่ยมจังหวัดบุรีทั้งหลายนะครับ
เนี่ยนะ
ต้องเข้าใจว่าวันนี้ไฮไลท์วันนี้เป็นไฮไลท์ที่
ไอ้รถ
ดูแล้วตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามีประเพณีนี้มาก่อน
เนี่ยนายกกำลังกล่าว
นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
กับ
น่าสนับสนุนให้มีการ
คนเล่นวัวลานนะครับ
แข่งขันโบราณต่อไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ปรบมือนะครับขอบคุณครับเสียงปรบมือ
ถ้าเกิดท่านดูจากสีหน้าท่านรัฐมนตรีหลายท่านก็อายุเยอะแล้วเนี่ยถามว่าเคยเห็นหรือเปล่ากีฬาประเภทนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับมีท่านเสริมศักดิ์อดีตท่านประหลัดมหาดไทยคนเดียวที่เมื่อเขาพยายามอธิบายมาฟัง
คุณสันใจน้อยเรือนะครับ ก็อยากถ่ายใกล้ๆครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็
ก็ตื่นเต้นดี นะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยการมาเยี่ยมชมประเพณีแห่งโบราณเนี่ยก็เป็นการสื่อสารประเพณีไทยมาซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้าวด้วย
จะไปบัง สื่อมวลชนท่านอื่นเขานะครับ ก็พยายามจะไม่ให้ไปบังกับ ท่านใดเลย
นะครับซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยนะครับสมควรได้รับสนับสนุนนะครับรัฐบาลนี้ให้ความสนับสนุนการท่องเที่ยวในหลายมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่มาช้อปปิ้งมาซื้อของอย่างเดียว การที่มาดูวัฒนธรรมประเพณีอันน่าชื่นชมของคนไทยรวมทั้งยิ่งจังหวัดแถบนี้ก็จะเป็นประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีนครปฐมหรือกาญจนบุรีโดยมีโบราณเป็นประเพณีหลักมีการแข่งขันหลักเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมแล้วก็อยากจะสนับสนุนให้มีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอให้กระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญในการกำกับดูแลการแข่งขันโบราณให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของบ้านเมืองตลอดจนพิจารณาเสนอขอแก้ไขกระทรวงขยายเวลาการเล่นจากให้เป็น 18.00 น. ถึง 6.00 น. ของวันถัดไปครับ
เสียงปรบมือจากนายกมากราบแล้วครับ
แก้แล้วครับแก้กฎหมาย
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการสั่งการเฉยๆนะครับและขอให้กระทรวงมหาดไทยแก้กฎกระทรวงเข้ามาภายใน1
เปลี่ยนเวลา จากกลางวันเป็นกลางคืน
เดือนครับ
ภายใน1 เดือน คิดดูกับพี่น้องวัวลานด้วยนะครับ ถึงบอกว่าจะแก้ภายใน1 เดือนให้เสร็จ
โดยการเล่
เราหยุดอีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนเอง อีกหนึ่งเดือนก็
ขอบคุณครับที่รักผม
ทีมงานไหนไปหาวัวก็ต้องเตรียมตัวแล้วครับ
โดยการเล่นดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นการขัดต่อกฎหมายในการเล่นการพนันเพราะถือเป็นบัญชีขอของประกาศกระทรวงมหาดไทยที่รัฐสามารถอนุญาตให้เล่นการพนันได้
สำเร็จสักทีนะครับพี่น้องวัวลาน
และเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามมาตรการดังต่อไปนี้
สำเร็จสำเร็จ
ภายในบริเวณจัดงานขอให้ผู้จัดการแข่งขันวัวลานกำหนดขอบเขตพื้นที่จัดงานให้ชัดเจนมีจุดตรวจเข้าออกอย่างฐานะเพื่อควบคุมความปลอดภัยจัดให้มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดและเจ้าหน้าที่ตรวจการให้เตรียมพร้อมตลอดจนมีการตรวจสอบและลงทะเบียนผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเข้มงวด
มาตรการ นะครับ โอ้วัวเกี่ยว
เพื่อไม่ให้มีการทำสิ่ง
นกกระยางมาบอกครับไม่ผมไม่รู้จักชื่อวัว
ผิดกฎหมายเช่นอาวุธปืนเข้ามาในการแข่งขันซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้
หลายทีมผมก็ไม่รู้จักนะครับ
โดยรอบบริเวณการจัดงานต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อย รอบบริเวณจัดงานเพื่อป้องกันควบคุมไม่ให้เกิดเหตุร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่บ้านกำนันที่มีความคุ้นเคยกับลูกบ้านในท้องถิ่นจะสามารถคัดกรองบุคคลที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีแล้วขอสั่งการท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวให้ดูแลสนับสนุนกีฬาประเภทนี้ให้มีการนิยมชมชอบสูงและมีการโฆษณาไปที่ต่างประเทศเพื่อเชื้อเชิญให้คนมาเที่ยวจังหวัดแบบนี้เยอะขึ้นครับ
คนแทงนะครับคนแทงก็จะ พยายามจะไม่ให้แทงนะครับ ต้องทำให้กีฬาโบราณเป็นกีฬาเชิงท่องเที่ยวนะครับ
นี่คือสิ่งที่พวกเราตั้งตารอกันนะครับที่จะมีท่านนายกมาให้พวกเราแล้วครับ
ถ้าจะยั่งยืนถ้าไปเจอท่องเที่ยวจะยั่งยืนนะครับกีฬาโบราณนะครับ ต้องช่วยกันนะครับผมว่าตามความคิดผมนะครับ
ครับวันนี้เมื่อตอนบ่ายนะครับก็มีการไปตรวจสนามบินหัวหินนะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่
เมื่อกี้ก็สาธิตจะเริ่มวิ่ง
ก็ได้มีการสั่งให้ขยายรันเวย์นะครับให้มีการขยายเที่ยวบินที่จะมาจากจังหวัดต่างๆปัจจุบันนี้มีแค่จากเชียงใหม่
น่าจะต่อจากนี้นะหลังจากนายก กล่าวเปิดการ โทษทีครับ
ที่เดียวอยากจะให้จากหาดใหญ่จากอุดรจากกรุงเทพ
โทษทีครับผู้ชมโทษทีด้วย
แล้วก็จากมาเลเซียหรือสิงคโปร์เข้ามานะครับเพื่อให้มาเยี่ยมชมบ้านเรามาสนุกสนานกับประเพณีวัฒนธรรมดีๆงามๆที่
พอดีพยายามปรับกล้องอยู่นะ
เราสามารถ offer ให้แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโบราณก็ตามทีนะครับก็อยากจะให้ มีสนามบินขนาดที่มันใหม่กว่าใหญ่กว่ารองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะขึ้นเพื่อให้เป็นการให้เกียรติ จังหวัดแบบนี้เราจะมีการเปลี่ยนชื่อ สนามบิน ที่เคยเรียกสนามบินหัวหินจะเปลี่ยนชื่อเป็นสนามบิน เพชรหัวหินครับ
เป็นชื่อสนามบิน
ครับ
เพชรหัวหิน
ปรบมือนะครับวันนี้เรารอมาหลายชั่วชีวิตอายุคนเลยครับ
ก็ยินดีกับพี่น้องวัวลานด้วยนะครับ
โอ้โหวันที่เรารอคอยนะครับเวียนมาประจบพบถึงจนได้นะครับ
ก็อย่างที่คุณอนุชาบอกพี่ได้ที่สารรถไม่อยู่ก็สารรถก็จะผลักดันมอเตอร์วัวนะครับตามที่ผมทราบมา เสร็จแล้วครับนายกเปิดเรียบร้อยนะครับคงจะเป็นการ แข่งขันแต่ละทีมนะครับ นายกเปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องวัวลานอย่างที่ นะครับ จะแก้ไขกฎหมายให้เสร็จภายใน1 เดือน ช่วง1 เดือน ต่อจากนี้ไปก็ รออย่างเดียวรอ พอครบเดือนแล้วก็
ขออนุญาตท่านนายกคุยนะครับตอนนี้ได้มอบหนังสือให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกไม่ส่งมอบ
ประกาศเป็นกฎหมายก็ ใช้ได้เลย